XEBIS ENTERTAINMENT บริษัทพัฒนาศิลปินน้องใหม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมเผย line up ไอดอลหน้าใหม่ 16 คน ภายใต้แนวคิด MAKEPOPHISTORY ลุยตลาดบันเทิงไทย เอเชียด้วยคอนเทนต์เจาะใจ Alpha Generation ทั้งรายการวาไรตี้ เบื้องหลัง ไลฟ์สไตล์ พร้อมจับมือสภากาชาดไทยจัดโครงการ Star of Sharing และเปิดตัวเพลง Heart Locker พร้อมชวนแฟนคลับร่วมสนุก Heart Locker Challenge เพื่อสร้างเสียงฮือฮาจากงานเปิดตัวอย่างล้นหลามอีกด้วยค่ะ
ครับ ก็ความรู้สึกดีใจครับ แล้วก็ฝากติดตามน้องๆ XEBIS ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผลงานน้องๆเนี่ยมีเยอะมาก เราจะเน้นรายการที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย Gen Z Gen Alpha นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Hello Rocker ทางช่อง Workpoint นะครับ แล้วก็จะมีรายการออนไลน์อีก 3 รายการนะครับ ที่เริ่มออกอากาศแล้วมีรายการDocumentary Behind the Scene แล้วก็ Roll Call ขอเช็คชื่อนะครับ รายการเนี้ย ติดตามได้ในXEBIS ออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกสัก 2 เดือน เดี๋ยวเราจะมีตัวซีรีส์แนวตั้งที่เป็นแบบ full production อันนี้ติดตามได้จะเป็นเรื่องแบบไหนตอนนี้พล็อตออกมาแล้ว เดี๋ยวประมาณสักเดือนหน้าจะมีการถ่ายทำกันละ แล้วก็ประมาณเดือนกันยาตุลาน่าจะได้ชมกัน แต่ว่าเป็น Exclusive Content ที่ชมได้ใน TikTok เท่านั้น แล้วก็ในแผนเนี่ย ไปถึงปลายปีเดี๋ยวอาจจะมีเพลงทั้ง สัก 3 เพลง แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันติดตามเราอีกทีหนึ่งอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับXEBIS Artist น้องๆทั้ง 16 คนเนี่ยเราเป็น unit ที่ไม่ตายตัวนะครับ อาจจะมีแบบกลุ่มแบบย่อยแบบเป็น unit พิเศษ หรือมีแบบเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยว เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันกับน้องๆนะครับ ตามติดไปกับรายการของเรา แล้วก็ต้นปีหน้าไตรมาสแรกจะมีซีรีส์จะเป็นซีรีส์แบบไหนรอติดตามชมครับ ขอบคุณครับ ก็ ดูจากความสามารถครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนเนี่ยมีความสามารถหมด แล้วก็เราเรียกมานั่งคุยกัน แล้วก็อย่างที่บอกเราคุยกันเรื่องของทัศนคติ แล้วก็ความตั้งใจ อย่างที่บอกครับวันนี้XEBIS เราเนี่ยก็ เราเปิดตัวมาปั๊บเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนศิลปินเลย มีงานรองรับมีกิจกรรมให้ทำถ้าเดี๋ยวติดตามจริง ๆ แล้วเนี่ยนอกเหนือจากเนี้ยน้องๆทุกคนนะครับ จะได้ไปบางคนไปอยู่ในตลกหกฉาก บางคนไปอยู่ในรายการบางอันของรายการ Workpoint หรือบางทีอาจจะมี unit อื่น ๆ ที่เดี๋ยวผมแทรกเข้ามาอีกทีแต่ว่าอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนครบเครื่องหมด บางคนเต้นเก่งร้องเพลงเพราะบางคนพูดได้หลายภาษา ซึ่งอันเนี้ยครับเป็นข้อดีของเราที่เราจะทำการสื่อสารแล้วก็ ทำโชว์ต่างๆ ไปยังกลุ่ม อย่างที่บอกครับตลาดเรามีเมืองไทยก็จริงแต่ว่า partner ของเราเนี่ยมีต่างประเทศด้วย ผมก็มุ่งหวังว่าน้องๆเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของศิลปินไทยไปสู่ระดับเอเชียนะครับ ก็จะมีฝั่งพี่ทัศน์ต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์ นะครับเขาเป็นฝ่ายที่ดูแลศิลปิน ซึ่งก็ น้องๆก็จะรู้ว่าจริงๆโหดมาก ถ้าอยากดูว่าโหดขนาดไหนเนี่ยต้องไปติดตามดูในรายการDocumentary รายการเนี่ยครับก็จะเห็นว่ากว่าที่ทุกคนจะเห็นโชว์เนี่ยหรือเป็นอะไรเนี่ยค่อนข้างฝึกหนักกันประมาณหนึ่งแล้วก็เหนื่อยยากแสนเข็ญแล้วก็น้องๆก็จะรู้ว่าพี่เขาดุดุมากเพียงแต่ว่ากว่าจะมีวันนี้ต้องบอกว่าดุดุประมาณหนึ่งนะครับ ก็อยากให้ไปติดตามชมในรายการนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา XEBIS ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ่น XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับแบรี่ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ อลิส XEBIS ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิเน่ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับโฟก XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ พิงกี้ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับซันวัต XEBIS ครับผม
สวัสดีครับยอน XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ อิน XEBIS ค่ะ
สวัสดีค่ะปลื้ม XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับ เจมส์เจมีเยอร์ XEBIS ครับ
สวัสดีครับพอตเตอร์ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ มาโกะ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับเคนจิ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ ออร์แกน XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับกาฟิล XEBIS ครับ
รู้สึกว่าแบบผมดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ แล้วผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยดีใจมากๆเหมือนกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยฝึกหนักแล้วก็train หนักมากทุกวันเลยครับต้องขอบคุณพี่บาสครับ แล้วก็ขอบคุณบริษัทมากๆครับที่จัดงานจัดคอนเทนต์ให้เราปีนี้จนถึงปีหน้าเลยครับ ก็ยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับ XEBIS Entertainment นะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ก็จริงๆแล้วไอดอลแบบว่าไม่ได้แค่โชว์อย่างเดียวเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้ด้วยอะค่ะ ก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจที่แบบว่าน้องๆคนไหนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างนี้ก็อยากให้พยายามแล้วก็สู้ๆต่อไปค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เพื่อนๆ T-POP นะคะ มาให้กำลังใจกันทั้งเพื่อนๆของอินเอง แล้วก็เพื่อนๆของน้องๆเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สละเวลามาร่วมยินดีให้กับครอบครัวของพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราก็สัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีๆเลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วย แล้วก็หวังว่าอนาคตจะได้ร่วมงานด้วยกันนะคะ
ครับผมภาษาไทยก่อนนะครับผมก็พวกเรา XEBIS นะครับทั้ง 16 คนนะครับก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับคนดูทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนเลยนะครับติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube X หรือว่า TikTok นะครับ เพียง search ไปว่า XEBIS Entertainment นะครับ เดี๋ยวภาษาอังกฤษเนี่ยฝากน้องเปิ้มเลย
So for the Inter fans, I would like to say please stay tuned and follow the upcoming projects from XEBIS Entertainment. Exciting things are on the way, and we can't wait to share them with you guys on our platform: TikTok, X, YouTube, Instagrams, and Facebook. So make sure you guys follow us on everywhere and stay connected.
ฝาก
XEBIS ENTERTAINMENT นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็สำหรับแฟนคลับเบค นะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับเบคทำคอนเสิร์ตต่างๆ รักเบคยังไงอยากให้รักน้อง XEBIS แบบนั้นนะครับ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อก็อย่างที่บอกครับก็จริงๆมีแผนยาวเลยครับ นอกจากรายการที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดือน มีรายการ Hello Rocker ทางช่อง Workpoint มีรายการ Documentary ที่ที่ผมบอก Documentary Behind the Scene รวมไปถึง Local นะครับ ขอเช็คชื่อ เดี๋ยวเราจะมีซีรีส์แนวตั้งนะครับ ที่เป็นแบบ Full Production นะครับ ที่เป็น Exclusive Content เฉพาะใน TikTok เท่านั้นนะครับ ก็มาติดตามได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นปีหน้าเป็นซีรีส์แนวนอน จะเป็นซีรีส์เรื่องแบบไหนยังไง เป็นคู่หรือเป็นอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลง ก็เดี๋ยวมีเพลงเนี่ยเป็นแยก unit อยู่ ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกครับของเราเป็นแบบว่า XEBIS ที่เราเป็นแบบ ไร้ขอบเขต เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเพลงนี้จะเป็น unit แบบไหน เพลงนี้จะเป็น unit ไหนให้ติดตามกัน และอาจจะมีเดี่ยวด้วย ก็มาลุ้นกันว่าใครจะร้องเดี่ยวคนแรกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันก็ยาวยิงยาวไปถึงไตรมาสแรกตอนนี้มีแผนหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามดูแต่เรามีแผนแล้วครับแต่เราอุบไว้ก่อน ว้าวแน่นอนว้าวแน่นอนนะครับเพราะอย่างที่บอกเราเป็น unit ที่แบบ ยังไม่มีรูปแบบตายตัว แต่ว่าอยากให้ติดตาม แล้วก็น้องๆทุกคนมีความสามารถหมดนะครับ ก็ฝากน้องๆด้วยนะครับ
ได้เลยครับ